ครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋จะมาแนะนำการดูแลข้าวนะครับ บางคนบอกว่าข้าวจะใส่ปุ๋ยช่วงไหน ข้าวขึ้นมาจะแตกกอช่วงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ข้าวเราจะมีสองกลมกันหนึ่งแบนนะครับ เรามาดูกันสองกลมหนึ่งแบนหมายความว่ายังไง
คืออะไรลุง
ก็คือหนึ่งกลมนะครับ คือข้าวขึ้นมาเนี่ยครับ จะต้นกลมนะครับ ตอนขึ้นมานะครับ อายุประมาณ10 วันเนี่ยยังไม่ถึง10 วันดีจะต้นกลมนะครับ
อืม
แล้วก็หนึ่งแบนแรกนะครับ ข้าวเริ่มแตกกอตอนหลัง7 วันขึ้นไปนะครับ หลัง7 วันขึ้นไปเนี่ย ข้าวก็ สังเกตต้นนะครับ จะแบนแล้วครับ
โอ
แล้วก็จะเริ่มแตก้แขนงเห็นไหมครับ
อ๋อ
เห็นไหมครับคือเขาเริ่มพอเขาเริ่มแตกกอเนี่ย ต้นข้าวเนี่ยจะต้องแบนก่อน เพื่อที่จะแตกกอ แล้วก็อีกกลมที่3คือเริ่มตั้งท้อง ถ้าข้าว100 วันเนี่ย พอ40 วันเนี่ย40 วันนะครับเขาก็จะเริ่มต้นเริ่มกลมแล้วเหมือนกับคนท้องร้องท้องอ่อนประมาณเดือนหนึ่งค่อยๆกลมขึ้นกลมขึ้นจนท้องแก่นะครับ
อืม
จนท้องแก่ใหญ่ออกรวง ออกรวงนะครับ คืออันนี้คือสองกลมกับหนึ่งแบนนะครับ
ค่ะ
พอเริ่มกลมที่สองเนี่ยคือเราต้องเริ่มใส่ปุ๋ยรับท้องกันแล้ว เพื่อแล้วก็ต้องดูแลอย่างดีเลยนะครับ
อืม
เหมือนเราท้องเลยดูแลอย่างดีข้าวออกมาจะได้ผลผลิตดีนะครับ
ต้องบำรุงให้ดี
ใช่ อันนี้คือสองกลม คือว่าพอข้าวต้นแบนเนี่ยเราสมควรจะให้อาหารเขาแล้ว เพราะว่าข้าวเราจะมีอาหารกินอยู่ในเม็ดเนี่ยแค่ 20 วัน
เอาเด็กหลงมาเด็กหลงมา เฮ้ยมาไหมเนี่ย
แค่20 วันนะครับ อันเนี้ยเราต้อง ดูช่วงดูระยะที่เราจะใส่ปุ๋ยนะครับ ครับวันนี้ก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากให้ดูกันว่าเราสมควรจะใส่ปุ๋ยช่วงไหน ฉีดยาช่วงไหนบำรุงช่วงไหนนะครับ ก็คือตามนี้เลย
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ